ทิงสังสัมมาเสติ สังอันทโวนุราสัมปุริสันตังรายตังยิงใจ อังอาจารย์เจ้าตนแปลงกำปีมาไรอันนี้ห่างตั้งไว้เป็นตีไว้ แรงสังการะปูจาแก่คนแดนเทวดาตั้งหลายเพื่อฮือหาย ปนนาตารายตั้งภายในแดนภายนอกตุงเข้ากองคันธานสีมา โดยกัมปีอันนี้แรนาตามอันทางคาถาแห่งบาทนักป่าเจ้า ตั้งรายเพิ่งหูดังจังวีสันจันนาไปไปนานิเตอ นางมินตัวพุงคาก็ไว้ยังพานาวโรคุณตาระธรรม เจ้าเก้าปังการกำตังพามปริยันติธรรมดวงบาน ปังอาเสริญกำตังพางอาริยาทรงตนเลิศสินใสสังอาจใด ปังอาติบันตามรอยพระบาสันธาเพื่อเกิดสันธา ปังอาสาทางแก่กาแก่เจ้าโลกราแลมเทวดาตั้งหลายอันแล อังอาทิเตกาเรยังมีในการาคาบหนึ่งอันคามดวงพ้นไปแล้วยัง มีพระตนแก้วเจอเต็มพระมาไรเจ้ากองอาสะไรบาน อันนาหนึ่งชื่อโภชนาคามอันอยู่ในเขตตามพระนาย ยังอาตาวีปอันเป็นที่อยู่แห่งแก้วเจ้าทั้งสามประการนา หันนาแลอาทิงอาทิวาสังยังมีในวันหนึ่งมหา เทนาเจ้าเต็มพระมาได้ได้เสด็จกาไก่ไปสู่นรกเพื่อจักไป ยงยังผงเปตปาวันชิตตัวเจ้าก็ไป สู่ในเขตยมพิบาลอันแลเมื่อพญา ยมพิบาลหันแล้วก็ไว้ยังตนแก้วเต็มพระมาลัยแล้วจ้า กำมาไปว่างข้าแด่เจ้าตนบุญมากเจ้ากัวลุงจากเขตประเทศได้มานั่นจาจุมปูติปากะโตมหา เทนาเจ้าเต็มปะมาลัยก็ขานกำไปโดยรีบว่าเรา ลุงอาจากจุมปูตวีมาย้อนมีกรรมผาธนา มังอาไข่โพดยังสันอันต้องตุงโทษในอบายนั่นแลยมราชา อังอังหาตีนั่นพญายมราชก็ยอ มืองางอภิวาทวันตาวางคาแด่พาตนบุญนาตนองอาจอันว่ามนุษย์นา สังอาจาจุมปูเขายังดูการทำบุญหรือกระทำบาปอันจา สัมมาเพสันตาอันว่าสัตนา นามวลมากกันว่าเขา ตายราคาบจากเมืองคนก็เอาปากันเอาตนมาสู่ในอบาย กองอายังมีหลายเหลือล้นเขาก็ผาชนะ ใคร ฮือพ้นจากตังตุงโตดได้เสวยสุขโจเจยบานนาด้วยเตจะบุญสมปานแห่งพระเป็นเจ้าขอเมตตา โคนาเป็ดหนุ่มเท่านั้นเตอดังนั้น มังอาหาเห็นเจ้าเต็มปะมาไรได้ยินกำไขโอกาสแห่งโยมงามังอาราชราชาก็เสด็จไก่กาไปสู่อบายก็หันสัตว์นรกหลาย มัวนามากได้ตารงยังกรรมวิบากนานาตามกรรมมาปาตกแต่งนรกแปดแห่งคนตัวตายหาแล้วคำเป็นตัวดังเก่าไฟฟองเอาอยู่คืนวันเป็นหมอกควัน หอนาไม่โอโชตานรกใจสามานโลหะกุมพี นางอารกหานใจเจ้าวิตรณีไฟรุ่งกาแดงเกี่ยวสังกตะนรง ไฟเป็นเปลวไม่เดือดอเวจีฮ้อนบ่เหือดดังฟองไฟ รัวรัวนรงหือสานาเป็นไปรายเยื่องสันตัง นางอารกเป็นดังเครื่องกงจังวิริยะนั่นนานักบ่เศร้า มังงาหาเถนเจ้าเต็มปะมาไรเท่ามีใจมั่งไข่โพดหือสันนา ได้พ้นจากต้องตุงโทษในอบายเจ้าก็บ่ดูได้ แต่งอาศัยเว้นแต่โพดบ่ได้ย้อนกำนักหาประการเหตุยัง ต้องโตตันตั้งกรรมอนันตาริยกรรมหยาบจ้าจักรอไว้ทางพังอริยเมตไตร มังงาโพจึงจังโพ้นตุงโตดไฟรุนและนาที่นั้นมหา เห็นนาเจ้าเต็มพระมาลัยก็รีบเสด็จกาไก คือนามาสู่ยังที่อยู่รมราจาก็ไก่กิยา ฮืองาหูข่าวจุงอันอันอันแลที่นั่นยมพิบาลนา ที่งาราชก็ยอมืออภิวาทกลมเก่าไว้มหา เห็นนาเจ้าเต็มพระมาลัยแล้วจากกำไปโอกาสว่าคา แด่มหาเถรเจ้า ตนนาองค์อาตะรงธรรมผู้ข้าขอสั่งกรรมงาเมื่อบอกแก่เจ้าเมืองนอกจุมปูว่าฮือปากันมีสินจัวยังได้ขาดอย่าได้ประมาทต่างตานอย่ามีใจหานบาปเศร้า ยังดาพระสังฆเจ้าและจีพามมือใดปฏิบัติตาม ไปใจใจอย่าตัดไม้สรีมหาโพธิ์อย่ามั่งแก้ว โคนาแรเจดีกันว่าตายนี้จากเมืองคนฮือใด เอาว่าตนไปเกิดในห้องฟ้าเลิศเมืองสวรรค์อย่าได้ ปางากันมาสู่ยังที่อยู่อเวจีกันนาอันนาตุงขีรำรุ่นจักรอคนนั้นยากย้อนกำหางา กังอาตัมมาแลนาเทโรอันว่ามหา เทนาเจ้าเต็มปะมาลายกันได้ยินกำไข่แห่งยมมาราชา กองอารีบตาเด่นมาด้วยรวงอากาศมาสู่อาวาสวิหารตนนา กองอามีวันนั้นแลนาปุนาทิวเสกันวันลุนนา ลุงเจ้ามหาเถรเจ้าก็ถือเอาบานทรงพระคาดปริมณฑลนาแล้วเสด็จไปสู่หนบานโพจนาคามเปื่อเฮือ กองงาวันงามบองขาดก็ปินที่บาทที่นั่นแลนามมนุษย์สา อันนาว่าคนตั้งหลายหนุ่มเฒ่าเขาหันมหาเถรเจ้ามาบิณฑบาตก็ปา กันนาโอกาสย่อตานยังทิ้งขาหานเขาน้ำบ่ขาดพำงาจูผู้หญิงใจตีนั่นตนบุญภายมหาเถรเจ้า กองอาโอกาสเราเจรจาว่าดูราอุปาสังกะอุปา สิงกาเหยมวลหมู่เราได้ไปสู่อบายจุมสัตตา รายมวลมาเขาได้ฝากกรรมมาหาพี่น้องอันอยู่ใน แห่งห้องจุมปูว่าขอได้อินดูหมู่เปรตอันอยู่ใน ห้องเขตอบายขอว่าเขาว่าได้ตาลงทุกรายคำเต้าขอพี่น้องเผ่าวงศา กังงาตำบุญมหาญาติน้ำปูติสาบุญมหาฮือเขา ตั้งรายได้พ้นจากตางตุงยากในอเวจีขอบุญเมีย ได้ส่งอยู่ฮือได้เมื่อเกิดอยู่เมืองบนใด ไปแต่ไกลตนอินตาผ่องแผ้วได้ปูจาพระเกศแก้ว จุงอารามณีสรีมหาธาตุขอเฮือ ได้ขาดจูวันสินแด่เตอว่าอันแล้วพระตนแก้ว เตปะมาลัยก็รีบคืนมาสู่ยังที่อยู่วิหารตนก็มีวันนั้นแล แต่งานนั้นไปคนตั้งรายหนุ่มเท่ากันได้ฟัง มังหาเถรเจ้าบอกกล่าวฮือได้หูข่าวกองดี กองอาปากันเว้นหนีกำบาปเขา เอาว่าตนหาบต่างบุญโอติสาบุญหนุนไปหายัง มัววงศาอันตายไปเป็นเปรตอยู่ในห้องเขตอบายฮือเปรตตั้งหลาย ได้พ้นจากต่างตุงยากรีบเร็วปันแล้วปากันนา มวลนาหมู่หังสาสินอยู่ฟังธรรมหลีกเวทกรรม น้อยใหญ่เขาจึงได้สูงกะบานไขว้ยิงใจก็มี วันนานั้นแหละนา นินนาที่ตั้งขียากล่าวยังทำอะไรจะดงก็บังคม สมเร็จเสด็จ